เอาหมดแล้วกันเดี๋ยว
เจ้าของไว้บ่
อืม อย่าเฝ้าถิ่มผ้าลงมาเด้อ เดี๋ยว <laughs> เขากำลังฟันอยู่ <laughs> อืม เอา
อยู่แพ้ถือ
ใกล้แล้วใกล้สิขาดแล้ว
ฟันไปจับไปเด้อ
อืม
อยู่ใกล้สิขาดแล้ว
หรือว่าคนใกล้สิล้น
อย่าเปล่า
<laughs> บ่ล้นดอกบ่ล้นดอกจับมันมันขั้นตายตายตัว อืม มันยังคือห้องแต่ยากยากสื่อปานลิงแถวนี้
ว่ามันถือแพ้
อ๋อถือแผล ผู้เพิ่นมีแผล
ต้องห่องเป็นชั่วโมง
นี่ลองยากยากอยู่ปานลิง เอาเสือกนะแม่บัดนี้ เอาผ้าฟันไว้หมองใดเอาผ้าฟันไว้ดอกหมากบ่
ขึ้นอีกยกขึ้นอีกยกไม่ได้แล้ว
คืนนี้อยู่อะไรเอาเชือกมัดเอวใส่ต้นกันเนาะ
เออ
บ่
เอามีหมองเหยียบอยู่ดอก
อืม
ลงมาเจ้านั่นเอาเชือกหอยไว้หันละ
มีหมองหอยบ่บ่มี
ลงมาผ้าสิลงมือลงลงมาหามันแขนอ่อน
อืมบ่มีหมอง
เดี๋ยวเขายืนเดี๋ยวเขายืน
เออ
โอ้
ซุนซื่อๆก็ลงเนาะ มันอยากลงอยู่แล้วตีน่ะแดง
จะไปลงใส่หัวคอมัน
เออ ดีตัวนะวุฒิเรามาอยู่ไกล แล้วลูก อืม เอาไม้สูงๆกว่าหันนะแดง เอ๊ะยาว่าเห็นไม้สาวใส่น้อยาวๆอยู่หลังบ้านผุนบ่
ปล่อยมาเลย
แม่นดอกไม้แง่หั่งนี่
เอออยู่หลังบ้านผุนนะวุฒิอยู่ต้นลำไยผุนไม้ยาวๆ ไปเอาไปสงกรานต์อยู่หลังบ้านไม่เสียยาวๆไปมาให้แม่มึงส่งเสือกไป ยาว่ามีหลังบ้านผุนต้นลำไยผุน ไม่ต้อยหมักฮุงน่ะเด้ มึงอย่าให้มันหะรถยาเด้อ <laughs> เนี่ยแดงสิคนไม่ออกบ่ อืม คือคือ ผ้าดวงใหญ่โพดเนาะ ต้องดวงน้อยๆพอดีฟันเจาะเจาะ
ลงง่ายกว่า พวกเขาหรอ
อืม
ก็ผ้าตั้ง เรียกเขาดี
หืมเออ เอาวางไว้ก่อน เออ ไว้นี่ละเออเงาเนี่ย คุณสงกรานต์มันไปเอาไม้แสเงามาได้
นะ
หืม
มีการเอาไว้
โอ้ยไผสิไปกินเบิดปานนั้นเบิ่งดูน่ะแดงมันให้ยากิน กินเบิดนี่ก็ขี้บ่ออกซั่นล่ะ ปอกอุบาทอุพโล
คนตียากแห้งแล้วดิ
เออ เดี๋ยวแดง ใกล้ๆเด้ <laughs> ย่านผ้าหลุด <laughs> ย่านไม่เห็ดผ้าหลุดมือ
เก่งเหรอ ฟันได้เกือบหมด
เออฟันได้เกือบหมดเก่งอยู่ อืม เดี๋ยววางไว้แถวนี้ก่อน <laughs> เออ
อีกสองอ่ะ
อีกสองงาก็มัดเสื้อก็เตรียมลงถอยลงมา ฟันอยู่เซิงตีนให้แล้วบาดนี้ อย่าฝ่าโยนผ้าลงมาได้ <laughs> เท้าเสื้อก่อนนั่งเศร้าเมื่อยก่อน เอาเสื้อบ่ เออเอาผ้าไว้ก่อน ต้องฟันหมองใดนอเอาเสือกแง่ให้มัน ไม่แดง เสือกแง่ให้มันให้มันฟันหมองใดบัดนี้ นั่นละ มัดเลย มัดคือปูเตี้ยสอนน่ะ อืม มัดคือเฮามัดสังกะสีมือเฮาแย่ขึ้นน่ะ อยู่บ่
อยู่แน่นอน
อืม
รับประกัน
อืม เออ กะว่ามันใกล้สิหักแล้วพวกหญ้าสิได้ดึง ตัวก็ต้องหาหม่องนั่ง เออ บักทั้งเฮือนเข้าเจ้าพุ่นแหละ หรือฟันทางนี้ก่อนบ่ลูก
ฟันหลังก่อน
ฟันทางนี้ก่อนเลยจังฟันทางพุ่นบ่นะแดง อืม
แม่
ฮะ
ดึงเชือกออกไปต้น
ดึงเสือก ดึงเสือกเงื้องออกก่อน
อย่าดึงแห้ง
เออ เขาบ่ดึงแห้งดอกเขาเฮ็ดฟอเงื้องเงื้องออกซื่อๆ
ให้เชือกมันออกจากกันนี่ไหม
อืม อืม
ออกปะ
ออก
ดึงออกเลย
ดึง
ดึงดู
มันค่าเครือไหมค่ากินไงหมากไหมตัด
ออกปะ
เออ
หมากออกให้แม่ไหม
ฟันฟันอันทาง
เอาท่านหมอ พี่ต้องเอาเสื้อมาฝากไว้ทั้งสิ
เดี๋ยวมันดึงมาบ่ได้ มันค่าอันนั้น มันค่าดอก มากๆ
ดีเด้อข้าวน่ะ
มันยังมันยังใครก็บอกควรอยู่บอกควรโคตรกัดตัวเดียวเฝ้าลกเลย
อืม บัก
ระวังขาเจ้าของมันเด้อลูกเด้อ
แสดงว่าใจก็บอกควรอยู่
พี่ละดึงมาทางยาพี่ละแต่ว่ามันค่าดอกอันนั้นอยู่ อืม
มันจะตัดเสือกว่าเขาตัดเสือกอย่างนี้ก็ไม่ได้
มาลาทางเก่าหน่อยเออ
มันดึงว่าบ่เลยเดี๋ยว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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อ
ครับ
ค่ากิ่งมา
อืม
ค่ากิ่งมา
อืม <laughs> อาฟัอืม
เราเสียกู
มันจะซื้อเสือกบ่แล้ว
บ่ถึกดอก เออนาวุธยับเอาเสือกไปทางพุ่น เออ
เอาเอาฟ้าเวียงเสือกไหมกันครับ
โอ้มันก็สิยาสูงสูง
อาฟันบัดนี้
แม่งไรกันมันสิลมมาทางไหนกันเนี่ย
<laughs>
เดินลูกเดินลูก
อ่ะ ฟันบัดนี้
โอ้ยอันมันถูกเสือกเนาะ
ลูกไก่บอกว่าอย่าเฝ้าป่วยบ่ทันเลยอยากนอน
อืม อืม
เมื่อท่านได้อยากนอนเรื่องทั้งเรื่องทั้งเรื่องหลังคา มันคืออันใหญ่แท้
ตามมัน
ไม่สิขาดไป
มันบอมันบอแข็งดอกลูก มันยอดมันอยู่
ฟันปากไงไง
อืม ฟันเลิกๆ เออ ฟันนั่นนั่นแหละกำกำอืม มันอ่อนอยู่ดอกพี่
มันอ่อน
มันสิแข็งต้องต้องมาใต้เพีย
พี่แทงมึงพี่
ครับ มองเครื่องพี่
เอ้า
ซึ่งปลายเสาพี่มันสิแข็ง
เข้าใจ